เรียกเพราะอยากรู้จัก ตำรวจไทยมีอำนาจเรียกให้ใครหยุดรถได้ตามใจจริงหรือ พันตำรวจเอกวิรุตม์ชี้ ตำรวจจะมีอำนาจสั่งให้คนขับหยุดรถก็ต่อเมื่อได้พบการกระทำผิดกฎหมายจราจรอย่างหนึ่งอย่างใด และออกใบสั่งเพื่อไปชำระค่าปรับกับพนักงานสอบสวนเท่านั้น การเรียกให้หยุดรถถามโน่นถามนี่โดยไม่มีเหตุทำผิดกฎหมายใดทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหายเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบ แนะประชาชนถูกตำรวจเรียกให้ยกกล้องถ่ายคลิปทันที ถามว่าได้ทำผิดกฎหมายหรือมีเหตุควรสงสัยอย่างไร
พี่ตำรวจพี่ตำรวจ ว่าแล้วเรียกอีกแล้วเรียกอีกแล้ว เรียกทำไมตำรวจเรียกอีกแล้วบิ๊กไบค์ไม่ได้เลยเรียกตลอดดูว่าเราไม่ได้ทำความเร็วนะ ตำรวจเรียก ค่ะ
ดับเครื่องก่อนเด้อ
ดับเครื่องก่อนค่ะ ค่ะ มาจากขอนแก่นค่ะ ใช่ค่ะ แค่นี้ เอา
ต้องน้องไม่ต้อง
เอา
คิดว่าเป็นผู้ชายนะดูยังไงเป็นผู้ชาย
เอา หนูจะกลับไปทำงาน ใช่หนูเพิ่งกลับมาจากบ้านมาหาแม่กับตา
งานอะไรเรา
ฮะ ใช่650ค่ะ
ไปเลยไปเลย
ขอบคุณค่ะ อึ๊บเอ้ยหนูก็ค่อยๆขี่มานี่แหละ โอเค